สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เหมือนเดิมค่ะ เจอกันกับพี่น้องพาเฮงสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยงวดประจำวันพฤหัสที่ 27 พฤษภาคมนะคะ แต่ว่าเรามาดูย้อนหลังของวันพุธที่ 26 ก่อนเนาะว่าผลออกอะไรบ้างนะคะ สำหรับนอยพิเศษออก 55064 55064 64 อยู่นี่นะคะ นี่อันนี้มานอยแรกเลยเนาะสำหรับ เมื่อวานนี้นะคะ 6446 ฮานอยปกติ 90441 90441 41 อยู่นี่นะคะ อันนี้เน้นให้ด้วยนะสำหรับ 41 นะ เสียดายไม่มีศูนย์เนาะอ๋อไม่มีศูนย์ค่ะ ถ้ามีศูนย์นี่ปังเลย VIP 58371 71 ขยันมาจริงๆเลยค่ะไม่นึกไม่ฝันว่าจะมาอีกนะ พี่น้องก็ดักเป็น 6 เลยมา 71 อีก ให้ 16 มา 71 อันนี้พลาดไปนะคะสำหรับ ฮานอย VIP ส่วน 583 นี่รู้สึกพี่น้องเพิ่งจะให้ไปเมื่อไม่กี่วันนี่เองนะ 3 ตัวด้วย มาย้อนหลังแล้วนะคะ 583แต่ว่าก็ยังดีเนาะมา2นอยแรกเลยนะคะ ก็เป๊ะก็ปังไปเลยเนาะสำหรับเมื่อวานนี้ก็ถือว่า โอเคเลยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อของวันพฤหัสที่ 27 พฤษภาคมนะคะ วันที่ 27 พี่น้องให้ชุดวินนะคะ มี 1 0 8 4 แล้วก็ 5 ค่ะ 1 0 8 4 5 จับคู่ 1 0 1 8 1 4 1 5 0 8 0 4 0 5 8 4 8 5 แล้วก็ 4 5 นะคะ 3 ตัว 1 5 4 5 0 4 3 8 0 แล้วก็ 108 นะสำหรับ 3 ตัวนะคะ ส่วนตัวเน้น ที่พี่น้อง คิดว่านะคะ น่าจะมาก็คือจะ 1 8 1 3 1 4 1 5 นะ04 ค่ะ 04 45 แล้วก็ 05 ค่ะ นี่แต่จริงๆก็จัดหมดนั่นแหละเนาะ1 2 3 10 ชุดเหมือนเดิมค่ะ พี่น้องหมุนให้ครบ 10 ชุดเหมือนเดิม จะได้ไม่พลาดเนาะบางตัวที่พี่น้องไม่เน้นอาจจะมานะคะ ฉะนั้นจัดหมดนั่นแหละ แต่พี่น้องเน้นก็คือ คิดว่าถ้ามาน่าจะมาประมาณนี้นะคะ สำหรับฮานอยเราก็มาลุ้นกันเนาะขอให้มาตั้งแต่นอยพิเศษนอยปกติ2นอยแรกเลยก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ มา2นอยแล้วก็นอย VIP เราก็ไม่ต้องตามก็ได้ ถือว่ากำไรแล้วนะ2นอยนะคะ เราก็มาลุ้นกันขอให้เป๊ะขอให้ปังนะคะ สำหรับฮานอย แล้วก็มีลาวพัฒนาด้วยนะคะลาวพัฒนาก็ ลุ้นลาวพัฒนากันด้วยเนาะใครที่ชอบลุ้นลาวพัฒนาก็ห้ามพลาดนะคะ สำหรับคลิปลาวพัฒนาด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ สมาชิกใหม่ที่เข้ามาใหม่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ คลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อน ขอทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง และเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ